คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้ชายคัมแบ็กของเรากันอีกเหมือนเดิมคุณผู้ชม วันนี้เรามาอยู่ในเกมใหม่ PG นะครับกับ Majestic Empire นะคุณผู้ชมนะ ขออนุญาตกับทุนหนึ่งร้อยบาทคุณผู้ชมวันนี้เรามาทุนน้อยกันอีกแล้วนะจ๊ะ เริ่ม bet ไปเลยคุณผู้ชม ตาม step เราหนึ่งบาทสามสิบหมุน let's go ก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับ ผมไม่แนะนำให้เล่นตามสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไอ้ชายคัมแบ็กไว้ด้วยคุณผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องไอ้ชายคัมแบ็กและก็ไอ้ชายคัมแบ็คสองเลยนะครับ เพราะว่าช่องนี้คือช่องไอ้ชายคัมแบ็คสามจ้า ลุย จะรอดหรือเปล่าวันนี้เรา จะรอดหรือจะล่วง เป็นโก้สวยๆไปกับแก้ววายแล้ว โอ้ยอุ้ยไหลไหมไหลไหมไม่ไหลไม่ไหลอ่ะเกมใหม่ก็ก็ตึงเหมือนกันนะนี้ <laughs> ช่องอื่นก็ลงไปหมดแล้วคุณผู้ชมเกมนี้ แตกดีมากไหลลื่นมากแต่ช่องนี้ไม่ค่อยนะ มีกลิ่นนะ ไม่ค่อยมีทรงนะแล้วมาทุนน้อยด้วย จะรอดหรือเปล่า หรือจะแหก เอาหน่อยลูกรัก เอาหน่อย โอ้ว่ายาวๆคุณผู้ชม ไม่ค่อยเอาอะไรเลยว่ะ อินเดียตัวร้ายอ่ะ โอ้ยอาบังเอาหน่อยสาวอินเดีย โอ้โห เพื่อน ไม่ไม่ไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้โหแล้ว แต่ก็แตกไม่เยอะนะคุณผู้ชม โอ้สามสิบหมุนไวเหมือนโกหก ลุย ลุยต่อเท่านั้น ไม่มีพักเบรก ปึ๊บคิวมาสวยๆ แล้ว อืม มันเริ่มเหนียวแล้วคุณผู้ชม แต่ช่วงมาใหม่ๆแตกดีมาก ไหลลื่นมาก แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยเอาอะไรแล้วออกแต่ตัวถูกละสามบาทไปแล้ว เอาแล้วยังไงไหลไหมผม ผมวิเศษและสุ่ม แล้วตัวใหญ่มันสุ่มไง แล้วมันสุ่มเป็นโอเค เพื่อนเยี่ยมทุกดอก บัง บังไม่ค่อยลั่นเลยว่ะเพื่อนวันนี้ ไหลไหม โอ้ยยังได้ที่คิวอยู่ โอเคเคยังไหล แก้วมาสวยๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วสุ่ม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 ปุ๊บแล้วเป็นเหยือกเหยือกออกงามงามดอกนี้ไหลหรือเปล่า ได้ที่คิวอยู่ เจมาสวยๆแล้วไปต่อยากแล้วมั่วชิบหายเลยจ่ายมาหน้านี้โอ้โหแต่ลั่นไปที่ หกสิบบาทคุณผู้ชมก็ถือว่าต่อชีวิตไปครับผมนะ ถือว่าเพิ่มทุนไปหน่อยเราต้องมีหวังนะคุณผู้ชมกับคนทุนน้อยอย่างเรานะ แต่ถ้าหัวร้อนก็ไม่ไหวละเพื่อนก็เอาสุดเหมือนกันนะ <laughs> อืมปึ๊บ อ่าถุงทองมาสวยๆแล้ว อืมยังได้ที่เจอยู่ คิวมาไหมคิวเข้าครับงามๆดอกนี้สุ่มสองตัวใหญ่ให้มันเหมือนกันดีกว่าสักสองตัวเนี่ยโอ้โห คนละโลกเลยเพื่อน คนละโลกเลยเพื่อนคนละโลกเลย ปึ๊บ เอาหน่อยลูกรักโอ้ย แต่ก็แตกไม่เยอะนะแต่ทำไมเวลาดูดดูดนานจังเลยเพื่อน เอาแล้วไงเป็นเรื่องแล้วคุณผู้ชมเป็นเรื่องถ้าทรงนี้ก็คือเป็นเรื่องเลย ผมว่ายาวๆอุ้ยเต็มหน้าหนึ่งดอกคุณผู้ชมเกมพลิกหรือเปล่าไหลไหมถ้าไหลคือสวยคือสวยอืมสาวอินเดียสาวอินเดียแล้วไหลหรือเปล่า อ๋อ สิบบาทคุณผู้ชมแตกอย่างเยอะมันไม่มีตัวคูณเพื่อน เหลือเชื่อจริงว่ะ ไปไปกันต่อเรา ปั๊บไปลุย ปั๊บ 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 อยู่มาแล้ว ผมไหมโอ้เจออกอยู่ ขอผมหน่อยเพื่อนขอผมหน่อยมันรอหลายตัวแล้วเออออกสวยๆแล้วสุ่ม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 ปึ๊บแล้วเป็นแก้วแถวตรงครึ่งหน้าไปหนึ่งดอกคุณผู้ชมแล้วไหลไหม โอ้ยเจได้อยู่เจได้อยู่เพื่อน โอ้ยแต่ทำไมมันได้น้อยจังวะ สี่สิบบาทเพื่อนโอ้ยไม่กล้าบินอะไรไม่ออกเลยคือเหนียวเลยอุ้ยอบังมาแล้วบังของเรา อืมบังจี๊ดแบบบังเจ็บ ให้มาสิบห้าบาท โอเคก็ bet สามบาทคุณผู้ชมก็ธรรมดาแหละ bet น้อยก็ได้น้อยครับผมนะ bet เยอะได้เยอะแต่ก็เช่นเดียวกัน bet เยอะก็เสียเยอะ bet น้อยก็เสียน้อยครับผม ลุยเพื่อนคิวมาสวยๆแล้วเจออกกำงามแล้วสุ่มไป โอเคอาบังออก แล้วยังไงต่อต่อเบ้า โอ้โหไม่ต่อเพื่อน ปั๊บ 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 หลังจากแตกแล้วแดกกูยับเหมือนเดิมมาเพื่อน เสียเชื่อคุณผู้ชม โอเคมาสวยๆแล้วแล้วคิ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 วแล้วถุงทองยังออกอยู่โอเคแล้วสุ่มต่อเป็นคิวหรือเปล่าจะได้หรือเปล่าโอ้แล้วแล้ว แล้วแล้วพวกให้บังมา <laughs> อุ้ยสุ่มอ่ายังได้ที่ผมอยู่แล้วสุ่มต่อเป็นบังเลยสองตัวนี้ โอ้โหยังได้ที่คิวอยู่ ใส่ไหมเค โอ้พวกบังยังเยอะไม่พอนะ บังยังมาน้อยอยู่นะคุณผู้ชมนะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะสำหรับคนทุนน้อยนะคุณผู้ชม เออสายทุนน้อยอย่างเราหน่อยต้องช่วยๆกันเพื่อนขอคนละไลค์คนละ sub นะจ๊ะ โอ้ยยังไม่บวกเลยคุณผู้ชม เปิดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหรอเราต้องตามแล้วในทีนี้นะ ยังไม่ถือว่าบวกนะคุณผู้ชมเติมมาร้อยเดียวรู้งี้เติมมาสักพันก็ยังดีว่ะเพื่อน bet สักสิบบาท bet สักห้าสิบบาทก็ยังได้อะ อันนี้ยากไปหน่อยว่ะ ยังไงเพื่อน ยังไงคิวมาโอเคสวยๆแล้ว โอเคโอเคได้ที่แก้วอยู่แม่สาวสุดแซ่บสาวอินเดียโอ้โหไม่ออกเพื่อนเสียดายว่ะปั๊บ ปั๊บ ใส่ไหมใส่ไหม ถุงทองสวยๆแล้วขอเป็นเค อ่าแล้วพวกจ่ายเคมาอย่างอย่างเบิ้มอ่ะตัวอย่างเบิ้มอ่ะเพื่อน ปั๊บ ปั๊บ โอ้ยถุงทองมาซุ่ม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 เคโอ้โหยังได้อยู่ มันตัวถูกอ่ะเพื่อน คุณผู้ชมมันตัวถูกอ่ะนะ ถึงมันจะรันเยอะขนาดไหนก็ช่างเว้ยมันคือมันตัวถูกอ่ะก็คือมันตัวถูกเพื่อน มันได้น้อยแล้วคูณเนี่ยคูณหนึ่งอย่างเงี้ยคูณสองเงี้ยไม่ไหลไปคูณสิบคูณยี่สิบบ้างวะ เจมา สวยๆแล้ว ไหลลื่นไหม โอ้ยไม่มีความโบความจอยเลยครับผู้ชมวันนี้แห้งมาก เป็นวันที่แห้งมาก แต่ไม่เป็นไรเพื่อนเราต้องสู้เว้ย จะเท่าทุนแล้วเนี่ยเอา แจกมาเยอะๆเนี่ย ปึ๊บสวยๆสวยๆไปเบ็ดสี่บาทแล้วยังไงเพื่อน เหยือกออกสวยๆโอเคโอเคคูณสามไปไหลลื่นไหลลื่นขอไหลขอ โอ้ไม่สุดว่ะเพื่อนไม่สุดไม่สุด คือมันต่อชีวิตให้เราเฉยเราจะแค่นี้ เราไม่มีทางไปสุลต่านอย่างบังเขาได้อะนะ <laughs> ไปต่อเพื่อนเดี๋ยวห้าบาทไปสามสิบหมุนไปวัดดวงกันไปเลย ห้าบาทสามสิบหมุนก็เท่าไหร่วะ ร้อยห้าสิบอ่ะมันไม่ถึงหรอกก็หวังให้มันแตกให้มันหมุนถึงก็พอแล้วเพื่อนคุณผู้ชม เก่งก็ลงนะคุณผู้ชมคลิปนี้นะ ก็ถือว่า ให้ดูกันไปเลยว่าเวลามันเกลือมันเกลือขนาดไหนแต่ถ้ามันแตกอะมันแหกแน่นอนนะเพื่อนนะ เอาหน่อยเอาหน่อยผม โอ้ยังได้ที่ถุงทองอยู่คุณผู้ชมแล้วเบียดห้าบาทได้รู้มือเลยทีนี้ รู้มือก็คือกะแรกแล้วกะแรกแล้วผมพิเศษแรกแล้วดอกนี้แล้วสวยๆที่เจแล้วขอเหยือกอีกขอเหยือกอีกสักเซตหนึ่งขออีกสักเซตหนึ่งก็ยังได้หนึ่งเซตแล้วไหลหรือเปล่า อืมร้อยสามสิบถือว่าเปิดมาดีถือว่าเปิดมาดีกับเบียดห้าบาท เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนอืมถุงทองออกสวยๆแล้วสุ่ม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 เป็นแก้ว แล้วแก้วก็ออกไปเลย คือมันยากคุณผู้ชมตัวใหญ่มันสุ่มมันดีนะแต่มันเปลืองพื้นที่ช่องเรานะคุณผู้ชมนะ ถ้ามันแตกเนี่ยสวยแต่ถ้ามันไม่แตกเนี่ยแย่คุณผู้ชมคือช่องเราหายไปตัวใหญ่หนึ่งก็สี่ช่องเล็กอะคุณผู้ชม ดูดิอ้าวอ้าวแล้วเต็มหน้าหนึ่งดอกแบบไม่มีเหตุผลใดๆทั้งนั้นแต่ตัวคูณมันยังน้อยอยู่โอ้โหเพื่อน โอ้ บางอย่างเหนียวอ่ะวันนี้บางอย่างเหนียวอ่ะคุณผู้ชมบางอย่างเหนียวอ่ะน้ำไม่อาบเลยอ่ะเหนียวเตอะอ่ะ <laughs> โอเคออกอยู่แล้วคุณผู้ชมสวยๆไปแล้ว scatter ยังไงมันจะเข้าหรือเปล่า เราหมุนมาเท่าไหร่แล้ววะ เยอะนะคุณผู้ชมนะไม่ใช่ร้อยเกือบสองร้อยหมุนแล้วมั้งเนี่ย เอาหน่อยเพื่อน ปึ๊บถุงทองออกแน่ๆแต่แต่ขอ scatter ก่อนได้ไหมตัวเดียวเนี่ยปั๊บปั๊บอืมเร็วเพื่อน scatter ตัวร้ายอย่าล้อหลอกได้ไหมอย่าเล่นกับความรู้สึกว่ะปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ยกูเหลือเชื่อบังเขาจริงว่ะ ขายโรตีหน้าบ้านกูใส่แน่นอนนะ <laughs> โอ้เพื่อน มันต้องลุ้นเป็นธรรมดาคุณผู้ชมก็คือเรามาทุนน้อยอ่ะเพื่อน เออถ้าบวกสักห้าร้อยนี่ก็ดีใจแล้วนะเนี่ย ไปไปเราเป็นต่อเท่านั้น ขออนุญาตย้ำที่ bet ห้าบาทนะคุณผู้ชมนะทุนเราแค่นี้ไม่สามารถไปต่อได้จริงๆนะครับผมกับการเพิ่ม bet นะคุณผู้ชมอย่างน้อยๆเราก็ยังได้ที่สามสิบหมุนเพื่อนลุ้นอยู่ เข้าเข้าฟรีสักหน่อยเถอะว่า bet ห้าบาทเนี่ย รู้มือเลยอุ้ยมาเต็มหน้าหนึ่งดอกคุณผู้ชมสวยๆไปแล้วยังไงต่อต่อหรือเปล่าต่อหรือเปล่า โอเค ไหลลื่นไหลลื่น ไหลลื่นที่ J กับ K ต่อเดี๋ยวมันตัวถูกแต่ bet ห้าบาทอยู่ก็ยังช่วยได้แต่มันก็ไม่ไหลต่อให้เราโอ้ยข้างนอกมันเหนียวจังวะ มันเป็นอะไรกับบังเขาอะวันนี้ ปั๊บ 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 โอ้โห อินเดียอินเดียนาเกลือป่ะนี่ ตามสาวถ้ำไปติดๆเลยคุณผู้ชม อู้ดูดูดูสิดูสิเพื่อนดูสิเพื่อนดูมันดูดสิคิวออกสวยๆไปเออเอาหน่อยไปแล้วสุ่มเป็นเคหน่อยว่ะ อ๋อแล้วพวกให้ถ้วยทองมาแต่ก็ยังดีที่ยังออกอยู่คุณผู้ชมแล้วขอเคขอเคโอ้โหแล้วพวกให้ มึงจ่ายอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ คือมันจ่ายเกือบแตกนะคุณผู้ชมแต่มันไม่แตกสักตัวนะขออนุญาตย้ำอีกนะครับผมนะที่ bet ห้าบาทอุ้ย หายนะคุณผู้ชมนะแย่นะคุณผู้ชมติดลบนะเมื่อกี้นะสามสิบหมุนนะไม่บวกเลยนะ ปึ๊บ แล้ว เอาหน่อย โอ้ยแตกอย่างเยอะแต่ได้อย่างน้อยอะอะไรวะ โคตรแซดน่ะ ไอ้ชายโคตรแซดนะคุณผู้ชม <laughs> ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเพจ Facebook นะครับผมนะไอ้ชายนะครับผมนะลิงก์ที่หน้าช่องนะครับสำหรับใครที่หาไม่เจอเด้อ ก็ไปติดตามไหมคุณผู้ชมกิจกรรม หนึ่งพัน ซับนะจ๊ะนะจ๊ะหลังจากช่องของเราบินไปอู้เต็มหน้าหนึ่งดอก ไอ้พวกนี้คือช่องใหม่ทั้งนั้นนะคุณผู้ชมนะ ช่องหลักเราเนี่ยบินไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรทั้งนั้นนะเพื่อนโคตรเศร้าอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บสามช่องก่อนจะถึงพันทุกช่องนะคุณผู้ชมแล้วบินแล้วบินรัวๆเลยเว้ยบินพร้อมๆกันเลยอ่ะ ก็เลยไม่ได้จัดสักช่องเลยเพื่อน แอดเสียใจว่ะ แอดแซดว่ะ เดี๋ยวเขาบอกจะล้อเล่นกับระบบของแท้เว้ยคิวออกสวยๆไปเอาในเกมเลยดีกว่าเรา ปึ๊บแล้ว ถุงทองออกงามๆแล้วต่อหรือเปล่าแล้วพรมออกสวยๆไหลลื่นไหลลื่นหน่อยไหลลื่นหน่อยโอ้ยคุณกำลังมาเพื่อน หยุดยั้งตลอด หยุดยั้งตลอด ย้ำอีกหนึ่งรอบคุณผู้ชมไปต่อไม่ได้จริงว่ะ คือเราเราเจ๊งเรื่อยๆนะทุกสามสิบหมุนน่ะ ที่เราแตกมาเนี่ยคือไม่บวกเลยนะเพื่อนคือแบบ เกือบทุนน่ะเกือบร้อยห้าสิบ ไม่ถึงเด้ อุ้ยบังยังไม่ออกเหรอวะทำไมบังเขาเหนียวจังวะคุณผู้ชมวันนี้ ได้บังมึงเจอกู หืมเทคนิคมาชาล่าเหรอมึงอะ เดี๋ยวรู้กัน มา ลุย ลุย ไปเต็มหน้าแล้ว คิวออกสวยๆแน่ๆแล้วเต็มเต็มหนึ่งดอกแล้วสุ่มต่อไปเลยลูกรักถุงทองอะไรก็ได้ว่าเหยือกก็ได้โอเคออกทั้งสองอย่างคุณผู้ชมแล้วไหลลื่นไหลลื่นหน่อยพรม โอ้โหคุณผู้ชมพรมมันไม่ออก มันน้อยไปคุณผู้ชมมันขาดแค่ตัวเดียวนะเมื่อกี้นะ เสียเชื่อว่ะ ปึ๊บโอ้โหยังได้ที่เจอยู่อ้าว พอกุ้มกลิ่มเพื่อนพอกุ้มกลิ่มไปที่พรมเอายังไงคิวเอามีวายยังได้อยู่เอา เอาแล้วคูณห้ามาแล้วไอออกหรือเปล่า คูณห้าไม่ค่อยออกเลยคุณผู้ชมคูณห้าคือแบบยากมากว่ะ คือแตกต่อกันห้าทีคือยากมาก คอมโมคอมจอยเราเนี่ย มันเหนียวจังวะ ปั๊บ เกมาที่สวย แล้วอุ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเว้ย เกี่ยวคำงามปั๊บถุงทองเออโอเคยังพอรู้เรื่องกันอยู่พอคุยกันรู้เรื่องยี่สิบบาทก็เอาอ่ะช่วงนี้อืมมันขัดสนเหลือเกิน มันแย่คุณผู้ชมเศรษฐกิจมันแย่ว่ะถ้าเราไปต่ออย่างนี้ เราก็ไม่รอดว่ะเราต้องกล้าเสี่ยงว่ะคุณผู้ชมไปวัดใจกันไปเลยเรามีร้อยสามสิบไปเบียดสิบบาทสิบหมุนขออนุญาตปิดเทอร์โบนะครับผมนะ มาไม่รอดก็ล่วงแค่นั้นแหละมารู้กัน มารู้อะไรมาดูกันเออลิ้นก็ไปแล้วคุณผู้ชมเจอบางอย่างเหนียวอะเออปึ๊บมาถ้วยทอง แล้วมาดิอีกเต็มหน้าคุณผู้ชมแล้วสิบแปดบาทไปแล้วไหลน้อยไหลให้กูหน่อยว่า โอเคอีกเต็มหน้าคอมโบเซตอีกเจ็ดสิบบาทคุณผู้ชมแล้วไหลอีกน้อยโอเคอีกเต็มหน้าคุณผู้ชมเอาแล้วดิมาแล้วดิ ไม่กล้าเสี่ยงเราก็ไม่รู้ไอ้พวก สุลต่านอย่างสุลต่านอย่างบางเขาต้องทำกันอย่างนี้เออ สามร้อยนี่แหละสวยๆไปคุณผู้ชม นานๆมาทีว่ะ mega win big win เราอ่ะ <laughs> โอ้โหทั้งเกมอ่ะอย่างเกลือ ขอโอกาสว่าขอไม้เดียวพลิกนี่ขอเลยคือจะเลิกเลยเพื่อน ปึ๊บ แล้วคิวมาสวยๆ แล้วแล้วเจ โอเค รู้กันรู้กัน รู้กันบัง ได้บังได้ <laughs> แล้ว เจมาสวยๆคุณผู้ชมอ้าวแล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไงเป็นเคยังได้อยู่แล้วสุ่มต่อ แล้วสุ่มต่อเป็นถุงทองดิโอ้พวกนี่ไงแล้วถุงทองมาแล้วสุ่มต่อเป็นพรมทีนี้เอา แล้วบังไม่ต้องได้ป่ะ คือมึงอย่าพึ่งได้ป่ะบังอาจจะยังก่อนเลยมึงอะ <laughs> ไว้ก่อนเลย มาทีละสี่ห้าตัวเพื่อนมันไม่แตกหรอกเพื่อน อยู่มาสวยๆแล้วสุ่มสุ่มเป็น เจโอเคตัวถูก มันเน้นแต่ตัวถูกให้เรานะคุณผู้ชมนะสังเกตดูดีๆนะครับผม คือมันแตกดีแตกเยอะแหละแต่มันก็มีแค่ตัวถูกอะเพื่อน ไม่ค่อยเกิดอะเด็กเด็กรุ่นใหม่อย่างเราไม่เกิดอะเพื่อน <laughs> ไปกันต่อไว้เป็นสามสิบไป สามสิบหมุน พอไปต่อได้ก็ขยับไปเรื่อยๆแหละคุณผู้ชม เดี๋ยวถ้าบัตรมันเริ่มเกลือแล้วเพื่อน มันเริ่มรู้มือแล้วดิ ปั๊บ ปั๊บโอเคยังได้ที่เคอยู่พอได้ลุ้นพอได้ลุ้นพอได้ลุ้น เฮ้ยเบียดสามสิบนะเพื่อนนะ ดอกเดียวเลือกหน่อยขอดอกเดียวเลือกหน่อยเพื่อนลูกรัก ปั๊บ ปั๊บโอเคเต็มหน้าหนึ่งดอก ไหล อุ้ยเจมาสวยๆเป็นบังดิเป็นบังดิ โอ้เพื่อนบังยังไม่พอ โอ้เหลือเชื่อ แต่ถ้าตัวสุ่มเป็นบังนี่คือสวยเลยนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ ปึ๊บอืมเหลี่ยมนะออกเป็นตัวเดิมนะ ตรงเหลี่ยมนะ อุ้ยไปมันโกหกไปสามสิบเรา ถามจริง เอาแก้ววายสวยๆหน่อยปึ๊บแล้วแล้วไม่ไหลเพื่อน ว่าวสะบัดว่าวยาวๆว่าวไม่เอาแรงนั้นว่าวไม่รู้มือรู้เรื่องรู้อะไรเลยแม่งโคตรว่าว <laughs> คือไม่ไปหน้ามาหลังเลยนะคุณผู้ชมทุนเราอะ เติมมาร้อยหนึ่งอะตอนนี้ยังไม่ถึงสามร้อยด้วยซ้ำ <laughs> กูปั่นมาตั้งนานกูทำเพื่ออะไรวะเนี่ย เอาหน่อยดิบัง กูตัวเพลงไม่มาเลย ปั๊บโอเคหญิงสาวสุดแซ่บแล้วแล้ว แล้วยังไง scatter ปั๊บปั๊บอืม เหลี่ยม คือยังไม่เข้าฟรีเกมเลยเพื่อน คือยังไม่เข้าเลยอะนะ ไปอีกสามสิบไปอีกสามสิบเท่านั้นคือทางรอดปั๊บ มาแล้ว กดจะมาก็มาอย่างนี้เลยโอเคเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เลิกหรือเปล่าสิบหมุนคุณภาพหรือสิบหมุนโคตรเกลือนะนะคุณผู้ชม มันจะเป็นอะไรกันแน่ แล้วซูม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 คอไหลลื่นนี่ไงถุงทองคอมโบคอมจอยคอมโบคอมจอยคอไหลลื่นหน่อยเพื่อนแล้วคูณมันคูณหกไปแล้วแล้ว ถือว่าเปิดมาดีอยู่อะ ให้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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยหกหมุนหกหมุนหกหมุนก็เบียดสามสิบเราคุณผู้ชม เรามาลุ้นช่วยกันสี่หมุนสุดท้าย ขอแตกหน่อยบังบังคือเหลี่ยมเกินเจมาสวยๆโอเคแล้วสุ่มเป็นเคหน่อยวะสุ่มเป็นเคอุ้ยก็ถุงทองก็ถุงทองมาแล้วไงคุณผู้ชมเต๋วขอเป็นเหยือกโอเคยังได้อยู่คอมโบคอมจอยคูณสิบไปแล้วคุณผู้ชมคูณสิบสองเข้ามาไหลไหม คุณผู้ชมดอกนี้ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทเกมพลิกครับผมกับฟรีเกมตัวร้ายปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเกือบไม่รอดเลยคุณผู้ชม โอ้แล้วแต่เลยครับผมปล่อยจอยครับผม ตามนั้นคือจบสองพันสองก็จะอยู่ก็อยู่แหละคุณลูกรัก เอาจริง จะบวกเล็กบวกน้อยคือว่าบวกคุณผู้ชมนะปัดเศษเลยครับผมใครจะอยู่ก็อยู่ดอกนี้แอดไม่อยู่แน่นอนอะ โอเคโอเคโอเคไปต่อก็มีแต่จริงกับจริงคุณผู้ชมทรงนี้รีบหนีนะครับผมนะได้แล้วหนีเด้อ โอเคคุณผู้ชมทุนหนึ่งร้อยบาทเราก็ลั่นมาที่ สองพันหกร้อย บาทคุณผู้ชมวันนี้ก็เฟี้ยวๆไปก็พอให้ได้ใช้ไปต่อในวันพรุ่งนี้นะคุณผู้ชมนะกับการทำทุนของเรานะคุณผู้ชมก็แตกไปเฟี้ยวมากแต่ก็เหนียวจัดเลยคุณผู้ชมก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไอ้ชายคัมแบ็กไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า